สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ สาวตุ้มพาเพื่อนๆมาชมตึกรามบ้านช่องนะคะ ก่อนลงงาน สามสิบ นาที สาวตุ้มมีเวลานิดนึงนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม ความงามของตึก ฝูงนกพิราบ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะคะ ตึกนี้หน้าตาเหมือนยักษ์เลยนะคะ เพื่อนๆว่าไหมอ่ะ สาวตุ้มเป็นคนชอบมโน ก็เลยมโนได้เป็นภาพยักษ์นะคะ อันนี้คือนกพิราบที่กำลังจิกกิน น่าจะเป็นเศษขนมปังนะคะ เนี่ยค่ะตึกยักษ์ มีสองตามีจมูก แล้วก็มีปากและเขี้ยว ฝูงนกพิราบนะคะ ก็ เอ่อ มาจิกกินเศษขนมปัง เนี่ยค่ะ เหมือนไหมคะ ตึกยักษ์ มีเขี้ยวด้วย มีปาก มีตา ซ้ายขวา แล้วก็จมูก สาวตุ้มมโนได้แบบนี้นะคะ <laughs> จะเหมือนหรือเปล่า ถ้าเข้ามาใกล้ๆ มันก็ไม่คล้ายอะนะคะ แต่ว่าถ้าซูมออกไปไกลๆ เป็นภาพโดยรวมก็จะคล้ายยักษ์นะคะ เป็นตึกที่น่าจะทนทานแข็งแรงนะ สูงโดดเดี่ยวเชียวค่ะ หมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อที่จะชมยอดตึกนะคะ สาวตุ้มก็หมุนช้าๆ ให้เพื่อนๆได้ชม ก็สวยดีนะคะ และนี่ก็เป็นอีกตึกหนึ่งข้างๆกันนะคะ ที่ห่างกันไปประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ สาวตุ้มเดินเล่นค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ตอนที่เขาเป็นดอกนะคะ ดอกจะใหญ่มากนะคะ เป็นดอกสีม่วง อมชมพู ทีนี้พอดอกร่วงแล้วเนี่ย ก็จะติดฝักนะคะ ฝักของเขาเนี่ยจะคล้ายกับถั่วฝักยาว แต่ว่าสาวตุ้มไม่ได้จับดูนะว่า เอ่อ เนื้อของ ของ ของ ของผลไม้ต้นนี้จะเหมือนกับถั่วฝักยาวหรือเปล่า แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยคล้ายนะคะ แต่ถ้ามองไกลๆก็จะคล้ายกับ เอ่อ ต้นมะรุมนะคะ ไม่ใช่คล้ายกับผลของมะรุม อันนี้คือน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ เป็นน้ำสะอาดสามารถดื่มได้นะคะ ช่วงนี้สวิตเซอร์แลนด์ เจอ อุบัติภัยแล้งนะคะ เขาก็จะปิดน้ำ ไม่ให้น้ำไหลจะปล่อยเอาไว้ไม่กี่ในอำเภอที่พี่สาวตุ้มอยู่นี้ จะปล่อยเอาไว้ไม่กี่ ที่นะคะ เพื่อที่จะให้นกได้มาดื่มกิน ดอกไม้หน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ สีสวยด้วย ช่วงนี้ดอกไม้ออกเยอะค่ะ หลากสีสันสวยงามทีเดียว แต่พี่สาวตุ้มไม่รู้จักชื่อนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไหลจอกจอก ได้ยินเสียงน้ำแล้วก็สดชื่นนะ แล้วน้ำก็เย็นเย็นนะคะ ผู้คนก็จะเอาขวดมากรอกเอานะ เวลาเขาออกมาเดินเขาก็จะเอาขวดน้ำมาด้วยใช่ไหมคะ พอดื่มแล้วเนี่ยเขาก็จะมากรอกเอาตรงนี้นะ บางคนก็ล้างหน้าล้างตานะคะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ ไม่มี คลอรีน น้ำที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีคลอรีนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นไม้ก็ รอฝนนะ แห้งเหี่ยวหัวโตกันทีเดียว ฝนไม่ตกจะสามเดือนแล้วค่ะ อาทิตย์หน้ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนจะตกนะคะ ก็หวังว่า น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าต้นหญ้าก็แห้งตายหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยนี่ใบกรอบเลยนะคะ ส่วนต้นใหญ่ก็ยังพอจะ ดูดน้ำใต้ดินได้บ้าง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ อีกไม่นานก็น่าจะ ตายหมดนะ ตึกแต่ละตึกก็สวยงามตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ความแข็งแรงก็ตามที่เพื่อนๆได้ชมในคลิปเช่นเดียวกัน มันเหมือนกับว่ามันแข็งแรงอะนะคะ เดินต่อไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรก็จะถึงที่ทำงานสาวตุ้มนะคะ เพราะว่า สามสิบ นาทีจะว่าไปมันก็ไม่นานนะ ชักช้าไม่ได้เดี๋ยวสาวตุ้มสายงานให้ไม่อยากให้เจ้านาย ติติงนะคะ นกพิราบสองตัวนะ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะกลัวสาวตุ้มเลยนะคะ ไส้ขน สาวตุ้มก็ยืนมองดูเขานะ เขาก็มองมองนะคะ ลานตรงนี้จะเป็นลานที่มีนกพิราบเยอะมากนะคะ สาวตุ้มก็จะเอาขนมปังมาด้วย ก็จะขยี้ขยี้ให้นกได้กินนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งสีดำไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมา สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ